เอยโยโย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับจะพามาหาเงินด้วยวิธีการเล่น Madrazo Hit นั่นเองนะเพื่อน Madrazo Hit เนี่ยมันไม่ใช่ใน job นั่นเองนะเพื่อนมันเป็นใน free mode นะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยต้องมี ball office ก่อนนั่นเองนะเพื่อนหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เป็นประมาณนี้ที่ผมแนะนำในสัปดาห์นี้เพราะว่ามันคูณ 2 อยู่นั่นเองนะเพื่อนนะสำหรับ Madrazo Hit นะครับเพื่อนๆจะไม่เห็นข้อความนี้เลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีธุรกิจ ball office ก่อนนะครับ ball office เนี่ยอยู่ในเว็บของการซื้อธุรกิจนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปแล้วเลือกที่ ball office ซื้อ location ไหนก็ได้ แต่เพื่อนๆต้องมีก่อน ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นตำแหน่งของ Madrazo Hit นั่นเองครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการลดราคาในสัปดาห์นี้มันไม่ได้ลดราคานะครับ แต่ว่ามันคูณ 2 ตัวของ Madrazo Hit ในรอบนอกนั่นเองนะครับผม มันเป็นภารกิจที่แถมมากับไอ้ ball office นี่แหละนะครับผม แล้วก็ถามว่าทำเงินได้ดีไหมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเราใช้ปืนตามที่ตัวเกมกำหนดให้เนี่ย เดี๋ยวเวลาเราไปถึงเนี่ยมันจะมีภารกิจของมันอยู่นะครับ ถ้าเราใช้ปืนตามที่เขากำหนดเนี่ย เราก็จะได้เงินเพิ่มเป็น 30,000นะครับ อันนี้โดยดั้งเดิมนะ30,000นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้ปืนตามที่เขาบอกเนี่ย เราใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะยิงศัตรูอย่างเงี้ย เราก็จะได้เงินแค่ 20,000นะครับ คือว่าเอาง่ายๆว่าได้เพิ่มมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้คูณ2เท่ากับว่าเราจะได้ 60,000นั่นเองนะเพื่อน แล้วก็การ cooldown ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1 วันนะครับผม 1 วันในชีวิตจริงนั่นเองนะฮะไม่ใช่ 1 วันในเกมนะครับ เป็น 1 วันในชีวิตจริงของเราก็คือ cooldown ค่อนข้างจะแบบนานเลยนะครับ โอเคป้ายเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึง Madrazo Hit เลยแล้วกันนะครับ เพราะมันอยู่ไกลมากๆ ลุย โอเคครับผมเมื่อเรามาถึงนั่นเองนะเพื่อนให้เราไปตรงจุดสีม่วงนะครับให้เรากดตัว E ทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็รอเวลานะครับจนกว่าเขาจะให้ภารกิจมานั่นเองนะฮะ โอเคเครื่องหมาย question mark นะครับผมก็จะขึ้นมาใน map แบบนี้นั่นเองนะเพื่อน แล้วก็ให้เรากดโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อเช็คตรงนี้นะเพื่อนเพื่อรูปนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเป้าหมายที่เราต้องจัดการนั่นคือใครนะครับหน้าตาแบบนี้ใส่ชุดแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนโอเค พอเรารู้target แล้วนะเพื่อนให้เราดูทางซ้ายบนนะครับเขาจะบอกว่าให้เราใช้ปืนหมวดหมู่อะไรนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นหมวดหมู่ปืนพกนะครับที่เราต้องใช้นะครับ ปืนพกเนี่ยอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น pistol ธรรมดาเป็น AP pistol หรืออะไรก็ได้ที่เป็น pistol นั่นเองนะครับเราก็ดูตำแหน่งเขานะครับโอเคเขาคือคนนี้นั่นเองนะเพื่อนเมื่อเราจัดการเขาได้แล้วนะครับผมให้เราลงจากรถนั้นเพื่อนนะแล้วก็ให้เราเดินเข้าไปเพื่อ ถ่ายรูปเขานะครับผมถ่ายรูปเป้าหมายเพื่อส่งให้ Madrazo นั่นเองนะครับโอเคพอเราถ่ายเสร็จแล้วให้เรากด spacebar นั่นเองนะครับเขาก็จะส่งให้เลยนะแล้วเราก็ออกจากพื้นที่นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราออกจากพื้นที่แล้วเราได้เงินทั้งหมด 60,000นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราใช้ปืนตามที่ Madrazo เหมือนกับว่า request มาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะเพื่อน คือค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ได้เงินค่อนข้างโอเคนะ60,000นะครับ แต่ข้อเสียคือมัน cooldown แบบ 1 วันเลยนะครับผมก็ถือว่าแบบถ้าเพื่อนๆเจอในระหว่างทางอ่ะก็ถือว่าทำเล่นๆได้นั่นเองนะครับ ผมก็แนะนำนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันได้เงินค่อนข้างโอเคเลยไม่แย่นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย